ตอนนี้เราถึงเมืองเซ็นไดแล้วนะครับแล้ววันนี้เราจะนอนในเมืองใกล้สถานีรถไฟใกล้แหล่งช้อปปิ้ง โอ้โหแต่ ถนนช้อปปิ้งนะฮะ
ถนนช้อปปิ้งอ่ะ
ตรงนี้ซ้ายขวาจะเป็นถนนคนเดินอิจิบังโจนะครับผมนะ
ถนนช้อปปิ้ง ว้าวสวยอะ ไฟข้างใน
มีลิโจด้วยนะครับ
โอ้ดีดีดี วันนี้จะเป็นวันที่ซีวิไลที่สุดเลยฮะนอกนั้นนอนชนบทหมดเลย คืนนี้เรานอนโรงแรมที่ชื่อว่า JAL นะครับ เมืองเซ็นได โอ้เป็น Japan Airlines จริงด้วย Hotel JAL City
หนึ่ง
เซ็นได มีตู้กดน้ำแข็งตรงนี้
น่ากลัว
25เย้ถึงแล้ว
ลากกระเป๋าตัวเองมา
ปันปันปัน
ของ
ว้าว โอ้โหวันนี้ห้องดีจริงๆเลยนอนในเมืองนี่มันยังดี
ห้องดีมีกาแฟฟรี
ตึง
มีชาฟรี
โอ้
มีกาแฟฟรี
นี่ฮะ
เหมือนโรงแรมเจแปนแอร์ไลน์เลย
ให้ดูในห้องอ่ะ
จอซิตี้อะ
ใช่เลยอ่ะโลโก้
Hotel จอ
Japan Airlines เลยอ่ะ นี่ห้องพักของเราโอ้วันนี้คืนนี้นอนโรงแรมดีจังเลย
ใช่
รู้สึกว่า ทุกคืนที่ผ่านมาเหมือนนอนชนบทไปเลยอ่ะ เพราะว่าคืนนี้โรงแรมแบบโอเคเลยอยู่กลางเมืองใกล้สถานีรถไฟใกล้มันก็เลยใกล้แหล่งช้อปปิ้งใกล้ ร้านอาหารใกล้สิ่ง service ทุกอย่างแล้วก็โรงแรมก็ดูสะอาดสะอ้านดูดีมากเลยวันนี้ สุดยอด
เฮ้ยมีเครื่องรีดผ้าในนี้นะ
ฮะ มีเครื่องรีดผ้าในนี่เหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่สเปรย์ดับกลิ่นด้วย
ห้องน้ำไหม
ห้องน้ำเหรอ
โอ้ โอ้ถือว่าโอเคนะ
ห้องน้ำ
มีพวกแชมพูเอ้ยมีไอ้แชมพูยี่ห้อนี้แชมพูยี่ห้อนี้ก็ดีนะโบราณ
อ่างอาบน้ำ
แชมพูนี่จะ
โหเพียบครับ
ใช้ถูตัว
Japan นี่ชื่อ Japan City นะครับชื่อโรงแรมอ่ะแล้วก็มีโลโก้
ใช่ จอซิตี้
Japan Airlines เหมือนเครื่องสายการบินเลยอ่ะเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่
เขาเป็นกลุ่มเดียวกัน
โอเคมีทุกอย่างเลย ห้องน้ำอัตโนมัติสบู่ ล้างหน้าล้างมือไดร์เป่าผมแล้วก็พวกยาสีฟันชอบมียามัดผมด้วย <laughs>
โอ้นี่ก็ใส่ชุด Japan Airlines ด้วยละ
วันนี้ได้ใส่ชุด Japan Airlines แล้วโอ้วันนี้ enjoy เป็นแอร์โฮสเตส สวัสดีค่ะ ผู้โดยสารทุกท่านวันนี้ เราเปลี่ยนจากโดยสารเครื่องบินมาพักผ่อนที่โรงแรม ของเรากันบ้างนะคะ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรม JAL City Hotel นะคะ
ถ้าเป็นของ Japan Airlines จริงต้องมีสาธิตการระบบความปลอดภัยบนห้องนอนด้วยฮะ
ผู้โดยสารคะถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่สบายตัว ให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็โทรเรียกพนักงาน ท่านผู้โดยสารคะยิ่งกว่านั้นถ้าคุณรู้สึกไม่สบายท้อง ให้เดินออกไปทางด้านนู้นนะคะ ทางด้านนู้นค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ทางด้านนี้เลยค่ะ ค่อยๆเดินตามสัญญาณไฟ มานะคะ แล้วก็จะพบกับ ห้องน้ำค่ะ เชิญนั่งไปได้เลยนะคะ สังเกตที่ดีนะคะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ค่ะสเปรย์อย่างแรงสเปรย์อย่างเบา น้ำอุ่นน้ำเย็น เชิญกดได้เลยค่ะท่านผู้โดยสารคะถ้าเกิดรู้สึกว่าหน้าของคุณสกปรกหรือว่ามือของคุณสกปรกนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเรามีสิ่งนี้ค่ะใช้ได้ทั้งมือทั้งหน้า นี่ค่ะ ท่านผู้โดยสารคะสมมติว่าเราไม่ได้นำแปรงสีฟันมานะคะ ท่านผู้โดยสารไม่ต้องกังวลนะคะ นี่คือแปรงสีฟันค่ะ สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ยางมัดผมค่ะถ้าผมของคุณยุ่งนะคะและสิ่งนี้ค่ะ โรงแรมที่เมืองไทยอาจจะไม่มีแต่ที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมีนะคะ ผ้าเช็ด ถูตัวเวลาอาบน้ำค่ะ แล้วก็ไดร์เป่าผมค่ะ โอ้ มีไดร์สองตัวเลยค่ะท่านผู้โดยสารค่ะ แอร์โฮสเตสก็ไม่รู้มาก่อนเลยค่ะเพิ่งเคยเจอโรงแรมที่มีไดร์สองตัว ทำไม โอเคค่ะผู้โดยสารค่ะ เนื่องจากว่าท่านผู้โดยสารคะถ้าเกิดตอนนี้คุณรู้สึกกระหาย ให้หันไปทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะเรามีเครื่องดื่มฟรีค่ะ ได้แก่ชาเขียวนะคะ แล้วก็ ชุดกาแฟนะคะ ตรงนี้สามารถกินได้ฟรีเลยค่ะ
เฮ้ยกาแฟอะไรอ่ะ แคปซูลเหรอ
ไม่ใช่แคปซูล
อันนี้มันไม่ใช่กาแฟอันนี้มันน้ำตาลกับครีม
แล้วกาแฟอยู่ไหนนะคะ
แสดงว่ากาแฟต้องเป็นแคปซูลในเครื่องเนี้ย
ผู้โดยสารคะ โอ้กาแฟอยู่นี่ค่ะท่านผู้โดยสารคะแอร์โฮสเตสก็
โอ้ยนี่ไงกาแฟ เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะโอ้เป็นกาแฟแคปซูลฟรีค่ะ
ฟรีป่ะเนี่ย ระดับ 5 ด้วย dark ครับเนี่ยเกือบ dark แล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะฟรีค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ This beverage are free ค่ะ Please enjoy them นะคะ
ว้าว
นี่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยให้ของ UCC ครับเป็นกาแฟสำเร็จรูปแบบแคปซูล
นี่ค่ะโอเคค่ะ ผู้โดยสารคะเนื่องจากว่าโรงแรมของเราอยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งมากมายนะคะ อยู่ใกล้ สถานีรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็ มีสิ่งต่างๆให้เราช้อปปิ้งมากมายนะคะ ไปค่ะช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะยูนิโคลอยู่แถวนี้ค่ะ มีห้างสรรพสินค้าหลายอย่างค่ะลอฟอยู่แถวนี้ค่ะ มากมายค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะช้อปปิ้งค่ะ
เดี๋ยวเราออกไป หาของกินดีกว่าเลยไปว่า มัวแต่แบบ คิดว่าจะต้องแบบออกไปช้อปปิ้งลืมเลยว่าต้องกินข้าวเย็นเนี่ย
เอาออกไปด้วยนะ ไม่งั้นขึ้นมาไม่ได้
ฮะ เอาไปยังหยิบนะ
เอามาแล้ว
เอาไปแล้วใช่ไหมโอเคครับ งั้นปิดเลยนะ ตอนนี้เรามาเดินเล่นอยู่แถวหน้าสถานีรถไฟนะครับ ซึ่งแถวนี้จะเป็นย่านแบบช้อปปิ้งมีศูนย์การค้าเยอะเลย ตรงนั้นจะเป็น ถนนช้อปปิ้งนะฮะที่เซ็นได แล้วก็ รอบๆเรานี่ก็เต็มไปด้วยศูนย์การค้า ตอนนี้เรากำลังหาร้าน <laughs> ร้านที่ใจชอบเลยอ่ะ อ๋อ
นี่
เจอไหม
นี่ไง เลี้ยวขวาเดินตรงไป
ฮะ
เลี้ยว
โอเค
เริ่มต้นที่บุกฟอร์ม เขายืนทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังเรามีคนยืนเล่นโทรศัพท์อยู่เต็มไปหมดเลย
ทำอะไร
ตรงนี้เขายืนจับโปเกมอนกัน
โอ้
จริงๆเนี่ยแถวเต็มเลยดูสิ มันเป็นย่านแหล่งโปเกมอนอะ ย่านเนี้ย เนี่ย
เต็มเลย
เมื่อกี้เห็นเพราะว่า ยื่นหน้าไปดูหน้าจอของเขาของ บางคน
เต็มเลยอ่ะ
เต็มเลยอะเต็มเลยอะ
เนี่ย มีตั้งแต่เด็กไปยันผู้ใหญ่
เนี่ยเขี่ยโปเกมอนกันอยู่อะจริง เฮ้ยโปเกมอนเขาฮิตนะครับที่นี่ฮะ นี่ ใช่จริงด้วย คนนี้ก็เล่น
ทางนั้นอะ
<laughs> เฮ้ยทั้งนั้นเลยอ่ะเทียบเลย
ทางนั้น ภาพตรงนั้นทุ่มหนักมาก
แหล่งโปเกมอนเลยอ่ะตรงเนี้ย โอ้โห โอ้เขาเก็บโปเกมอนกันแบบ เต็มเลยครับ
เต็มเลยครับผม
เอามาเล่นบ้างดีกว่าไหม แล้วเราก็เดินมาที่ถนนคริสโรสครับ ถนนย่านการค้าของเมืองเซ็นไดฮะ โอ้ยคึกคักมากซอยนี้ มีคนมาเล่นดนตรีด้วย เฮ้ย
และทุกคนก็ยังจับโปเกมอนด้วยนะ
ดูดิ
นอกจากเล่นดนตรีแล้ว
แล้ว
ชั้น7
Book Off อยู่ชั้นอะไรอ่ะ ชั้น7ครับ ชั้น7กับชั้น8
แล้วก็มีร้านเราเย็นอยู่ชั้น6
อ๋อ
ชั้น7กับชั้น8จ้ะ
เรากำลังหาอะไรกินกันครับเฮ้ย
ไม่ใช่เกี๊ยว
นี่มันไม่ใช่เกี๊ยวนี่มันลิ้นวัวย่าง ลิ้นย่าง ร้านรองเท้าอีกแล้วครับ วันนี้ขอกินอะไรง่ายๆครับร้านซูชินี่ฮะนี่
น่ากิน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 
ใช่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 เนี่ยฮะให้ดู
ที่เมื่อกี้มันมีตั้งแต่ชิ้นละ
110 เยน190 เยนชิ้นละ260
ไปถึง 490
ชิ้นละโอ้จนถึง490 เยน โอ้ งั้นเรากินซูชิแล้วกันง่ายๆไวๆเวยๆ
ใช่ใช่ใช่แล้วถ้าไม่อิ่มยังกินอะไรต่อนะ
จะได้ไป แมคโดนัลล์
กว้างมากมาก
ไปเฮ้ยมีเมนูภาษาอังกฤษด้วยร้านเนี้ย
นี่ไงได้ไหม
ข้างในอ่ะข้างในอ่ะ อ๋อ แถวนี้ดีกว่า ที่วางกระเป๋าด้วยครับ แล้วก็เราต้องสั่งออเดอร์ผ่านเครื่องนี้ฮะ อ๋อจอย17ของพี่8สั่งเมนูภาษาอังกฤษตึง please wait
โอ้มีภาษาอังกฤษ
ใช่ แล้วเวลาคิดตังค์ทำไง
ไม่รู้เหมือนกัน
no thank ก่อน ไม่เอามิโซะซุป ลองครับ วิธีกินร้านนี้ no thank you เฮ้ยเราจะสั่งแบบตู้เดียวไหม จะได้บินเดียวกัน
โอ้ได้
ดีไหม
ดี
ไม่งั้นแบบหลายบินไง
อืม
งั้นมีอะไรให้เราดูบ้าง
ไปเมนู
พี่ขอเลือกอัน basic ก่อน
อันนี้
เอานี้ก่อน basic ก่อน อ่ะมาแล้ว
เป็นอ๋อใส่วาซาบิมาเลย
วาซาบิด้วย คุยเขาเลือกด้วยวาซาบิหรือไม่วาซาบิ
อืม
เอาหนึ่งอันก่อน
แล้วก็เลือกอันถัดไปเนาะ
เฮ้ยงั้นเอานี่
อืม
ปึ้ง
เฮ้ยอันนี้สามอันว่ะแล้วก็
สนุกสนานในการเลือก
ดูแซลมอน
ดูแซลมอนวะ อย่างหนึ่งครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งมันเป็นก๊อกนี้มันร้อนด้วย
มันร้อนด้วย
เฮ้ยเติมน้ำเปล่าวะ ใช่ป่ะเป็นไปได้ป่ะ มันอาจจะเป็นก๊อกน้ำก็ได้นะน้ำกินอ่ะ
นี่ โอ้แล้วชาก็อยู่นี่ไงน้ำเปล่า
โอ้โหน้ำอะไรอ่ะ อ๋อเป็นน้ำร้อนเฉยๆแล้วก็ ผงชาเขียว
ใช่ไหม
ใช่ดินี่เราก็ใส่ชาเขียวลงไป
โอ้ใช่
พอทุกเก้าอี้เขาจะมีแก้วน้ำไว้ให้อยู่แล้วครับ น้ำดื่มเติมเองที่ก๊อกที่อยู่บนโต๊ะนี่เองครับ นี่ ครับพี่เอ็นจอยกำลังเติมนะครับ แล้วก็เติมผงชาเขียวลงไปแค่นี้
ที่จริงใส่ผงชาเขียวก่อนก็ดีนะ
เราก็ได้ ชาร้อนแหละ อาหารที่มาบนสายพานตรงนี้นะครับ เราหยิบได้เหมือนกัน แล้วเขาก็จะมาคิดเงินที่โต๊ะนะฮะเพราะว่าราคาเนี่ยเขาติดไว้ให้เราตรงนี้แหละ ก็คือแต่ละจานราคาเท่าไหร่มันจะมีลาย ให้เราด้วยเฮ้ยมีขนมหวานด้วยครับ มีขนมหวานด้วยครับโอ้ยมีครบเลยครับ
เมื่อกี้หน้าจอมันขึ้นว่าอะไรบ้าง thank you แบบว่า
อืม
thank you for order แล้วก็ของคุณกำลังมาเสิร์ฟ
โอ้ ฮะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ยแต่มันใช่เมนูที่เราสั่งไปนี่นะ
ใช่เลยนี่ไงก็มีปูใช่ป่ะแล้วก็มีนี่อ่ะ
อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวเขาเสิร์ฟตรงนี้อ่ะกระจกนี่เหรอ
โอ้
เฮ้ยใช่เหรอ
อืม
เป็นไปได้ไหม
ก็นี่ไง
เออใช่เลยเมนูที่เราสั่งอ่ะเขาโผล่หน้ามาตอนไหน
ใช่เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเรามัวแต่แบบอันนี้อยู่แล้วก็เลยเราได้ก็เรา
มัวแต่คุยกัน โอเค
นี่
thank you
ก็
เออ แล้วก็อันนี้กุ้ง อืม
ไม่รู้เลยอ่ะ
<laughs>
ว่า
ไม่รู้เรื่องเลยว่าของมาแล้วอ่ะให้ตายเถอะสุดยอด
เขาเสิร์ฟจากตรงนู้นเนี่ย
อ๋อนู่นไงนู่นไงใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วก็กด
แล้วมันก็จะมาหยุด
แล้วก็มาหยุดตรงที่เราเลย
ใช่
โอ
แล้วเราก็ต้องรีบหยิบไม่งั้นเดี๋ยวสายพานมันจะไปต่อไม่ได้ไง
้ ว้าสุดยอดอย่างนี้นี่เองไม่ออกครับ
เดี๋ยวมันก็จะไป บีบหน่อยบีบ
อ๋อต้องบีบครับ
มาแล้วสายพานมาแล้ว
โอ้ใส่พานมาแล้ว
แต่ไม่ใช่ของเรา
นี่ครับมันวิ่งมาแบบนี้ครับ
ดูของคนอื่น แล้วก็ไปอยู่ที่หน้าคน
สุดยอดอืม
วิถูกอ่ะตอนแรกนึกว่าชิ้นเดียวอ่ะหนึ่ง item อ่ะแต่ที่จริงไม่ใช่หนึ่ง
ฮะ อืม
item คือมีสองชิ้นนะ
เออ แต่อันไหนที่มันเขียนว่า TO มีสามอันก็สามอันนะ
อืม
อันไหนเขียนว่าสองอันก็สองอันแต่บางอันเราไม่รู้ว่ามันมีสองอัน ชิมนี่
อืม สดมากเลย
สุดยอด เสียงของเรา อื้อหือ สุดยอด อุ๊ย อืม
อร่อยอ่ะ
โอ้ อืม
อ๋อก็นึกว่าเมื่อกี้
ใช่ไหม
ใช่
ใช่โอ้โห
พอตอนที่ไอ้นี้มันกำลังจะมาหน้าจอมันขึ้นไงว่าของยูกำลังจะมานะ
อ๋อ ขอพี่กินไปเลยอุ้ยเผามาด้วยเกรียมนะอย่างเงี้ยแจ่ม
หอมอ่ะ
โอ้โหทุกจานนี้2ชิ้นหมดเลย
อร่อยดีมาก อืม หอยมันสดน่ะแล้วก็หอมด้วยพอเอาไปย่างอ่ะ ดีมากกำลังดีพี่บอยชิมเลย
โอ้โห
พี่เวลาพี่จะคีบไม่ให้ถูกพี่ต้องคีบแบบอย่างนี้
หอยจะลวกอีกแล้ว คิดยังไง
นี่
อ๋อคิดสองข้าว ครับ โอเค แน่นๆครับแน่นๆแน่นๆไว้ <laughs> ขอโทษ
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
หอยย่างอร่อยมาก
อืม
เนอะ
นี่ด้วย นี่วาซาบิเพิ่มครับ มาเลยฮะมัวแต่คุยครับเมื่อกี้มาไม่ทันเขาต้องมาบอก
แล้วเขาก็ต้องมาบอก
ให้ทุกคนดูไม่ทันอีกแล้วว่าตอนมา เครื่องมันบอกว่าไง
แต่มันเงียบมาก เงียบมากจนไม่รู้ตัวเลย
สุดยอดดูเลย
ไม่อุ้ยมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยมาแล้ว นี่ไงมันบอกว่า สำหรับเฮ้ยใช่เลย ว้าว โอ้โห
ถูมาก
ยอดทูน่า เมื่อกี้ทุกคนมองทันไหมครับว่ามันมีหมูด้วยนะ
รู้สึกมาถึงญี่ปุ่นแล้วอะ
แล้วครับมาอีกแล้วครับหอยเชลล์ครับ เอาละครับโอนากะอีไปนะครับ ดูสิ่งที่เรากินไหมครับนี่
กี่จานนะหนึ่งสองสามสี่
กี่จานเนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10 จาน ดูออเดอร์รวมดีกว่าอยากรู้ว่าเท่าไหร่ นี่ฮะตรงนี้จะมีปุ่มแบบว่า ให้ดูได้เอ้ามันก็เช็คบิลเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็เช็คบิลเลยนะ
yes รู้สึกมาถึงญี่ปุ่นแล้วอะ
ปึ๊บ คริสเวต อ๋อเดี๋ยวเขามาเช็คบิลที่นี่เลย กินไปทั้งหมด10จานนี้ครับแต่ละจานราคาไม่เท่ากันครับ มาแล้วครับแล้วครับมาอีกแล้วครับหอยเชลล์ครับ เอาละครับโอนากะอีไปนะครับ ดูสิ่งที่เรากินไหมครับนี่
กี่จานนะหนึ่งสองสามสี่
กี่จานเนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10 จาน ดูออเดอร์รวมดีกว่าอยากรู้ว่าเท่าไหร่ นี่ฮะตรงนี้จะมีปุ่มแบบว่า ให้ดูได้เอ้ามันก็เช็คบิลเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็เช็คบิลเลยนะ
yes
ปึ๊บ คริสเวต อ๋อเดี๋ยวเขามาเช็คบิลที่นี่เลย กินไปทั้งหมด10จานนี้ครับแต่ละจานราคาไม่เท่ากันครับ มาแล้วครับ อ๋อลุงเด่นโอเคครับ นี่ครับ แล้วเราก็ได้สิ่งนี้มานะครับ เอาไปเช็คบิลนะครับ
อืม
ไปครับ อ๋อ รวมแล้ว 2,700 เยน
โอ้ราคาดีเท่าไหร่ อืม ประมาณ สาม
3,339 900 บาท ไม่ถึงก็ประมาณ800นะ
อืม
โอ้กินไปทั้งหมดประมาณสัก800กว่าบาทได้
แต่ว่าอิ่มมากเลยแล้วก็ราคาดีมากเลยแถมร้านก็ดีด้วยนะคือเอ็นจอยเมื่อกี้เอ็นจอยขึ้นไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมอ๋อมีห้องน้ำแล้วก็มีห้องสูบบุหรี่
เออ ใช่ บริการไว้ด้านบนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่
นี่ให้ดูชื่อร้านดีกว่า
ชื่อร้าน
ชื่อร้านมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยอยู่ด้านบนเห็นไหม
ซูชิโกราว
ชื่ออะไรนะ
ซูชิโกราว
ซูชิโกราวนะฮะ
ไปรอบๆไปรอบๆหมุนวนไปอ่ะ
โอ้โห ก็ใช้ได้เลย อันนี้ไม่รู้ว่าเขามีสาขาอื่นๆที่จังหวัดอื่นป่ะแต่ร้านที่เรากินนี้อยู่ที่เมืองเซ็นไดนะครับ
โอ้ถ้าใครเห็นป้าย ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่บนถนนย่านการค้าของเขานะฮะ
ใช่ตรงคริสโรด อยู่ในคริสโรดเลย
โอเค ไปแล้วไปหาอะไรอย่างอื่นกินกันต่อ
อ่า สุดยอด
yes มาญี่ปุ่นหลายครั้งมากแต่อยากกินอย่างร้านหนึ่งอ่ะที่มันแบบมันไม่ได้กินนาทีนะ
โอเค เมื่อกี้กินซูชิมาใช่ไหมแล้วแอนจอยก็อยากจะถามพี่ว่าฮะ เราคงไม่ต้องกินอันนี้แล้วใช่ไหม
ไม่เราคืออยากกินอ่ะ
อ่ะ
สักครั้งได้ไหมในชีวิต
ก็ได้กินก็กินแต่พี่กินนะพี่กินนะเดี๋ยวหนูเข้าไปนะ
ร้านนี้นะ แมคโดนัลล์
ใช่เดี๋ยวหนูเข้าไปด้วย
ขอไปดูเมนูหน่อยนะฮะอยากรู้ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าไม่เคยกินไม่แน่ใจว่าเคยกินไม่เคยกินมั้งแมคโดนัลล์ในญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่
แต่เหมือนเคยกินที่เกาหลีใต้กับที่เมืองจีน ดูที่ว่าเรากินอะไรดี ครับเข้าไปเสร็จนะครับ
เลือกหนึ่งอัน
อ๋อเป็นฟราย
zero
Zero
here
ให้ตอนนี้ไปครับ กุ้งเบอร์เกอร์กุ้ง สั่งเซตที่สั่งไปครับ690 เยนก็ประมาณสัก700กัน73 21 210 บาท
อืมแต่ว่าได้เยอะดีนะ
210 บาท
<laughs>
เป็นเซตนะเซตมีน้ำด้วยมีเฟรนช์ฟรายด้วย เฮ้ย แมคโดนัลล์จะนั่งตรงไหนดี ขอนั่งมาตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าร้านแมคโดนัลล์ที่นี่จะมีผ้าห่มให้ด้วยนะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่อืม
แล้วก็นี่คือเมนูเซตของเราครับ มีน้ำเพิ่งสั่งไปโค้กซีโร่แล้วก็เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายชิมก่อน แล้วก็เบอร์เกอร์ ตึ้ง เอาล่ะ ทีนี้มาดูเบอร์เกอร์กันนะครับว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไง นี่ เบอร์เกอร์กุ้ง ดูก่อน
はい、ありがとうございます。
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับที่พักแล้วนะครับ เพราะว่า
สามทุ่มครึ่ง
ดึกแล้วแล้วก็หนาวมากด้วยเนี่ย อากาศแบบเย็นขึ้นเรื่อยๆ
อิ่มมากเลยซูชิเต็มท้องมาก
<laughs> เฮ้ย
ราเมงลอยได้
อะไร ราเมงลอยได้ เฮ้ย ยอด <laughs> อันนี้ที่พักหรือเปล่าครับเนี่ย มีห้องอาบน้ำด้วย แล้วก็มีห้องนอนด้วยอ่ะ
เป็นรอมา
ใช่ไหม
เป็น
แล้วนี่อะไรอ่ะ ออนเซ็น นี่ราคาออนเซ็นเหรอ 780 เยนเหรอ
ใช่แต่อีกนิดนึงได้นอนด้วยนะ
นี่มีห้องส่วนตัวเว้ย 4,300 เยน
เท่าไหร่วะ4,300
4,300 4 32 1,200 1,300 บาทอ่ะ
อืม
มีฟิตเนสด้วย 5,500
แต่ว่าก็เป็นห้องน้ำรวมแต่ว่าเป็นห้องน้ำออนเซ็นก็ดีนะ
เอ้ย แปลกที่เข้าท่า
แนะนำไว้เผื่อ
อยู่ตรงถนนคนเดินตรงเซ็นไดนี่แหละครับ
ใช่ใช่คริสโรส
เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปหมู่บ้านโบราณนะครับ แล้วก็ไปเจอหิมะกันอีกแล้วครับผม
Good to go.